เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเพียงควันโดยคุณนักเขียนเต้าหู้ไข่ตอนที่ 7 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 7 ใครๆก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้ทั้งนั้นแหละ ผมถูกแทงตายจากการเข้าไปช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งที่กำลังถูกทำร้าย จำเหตุการณ์วันนั้นได้ไม่เคยลืม คมมีดในมือคนร้ายพุ่งตรงมาแทงร่างกายของผมอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่มีโอกาสแม้แต่จะอ้อนวอนร้องขอชีวิต แค่แผลเดียวแต่เป็นแผลลึกและคล้ายกับว่ามีดเล่มนั้น ยังคงทิ่มแทงอยู่ในความทรงจำ ทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ผมยังไม่ลืมความเจ็บปวดทรมาน ไม่ลืมความรู้สึกสุดท้ายก่อนที่ความตายจะพรากชีวิตผมไป ไม่ลืมลมหายใจสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับสิ้นลง วันนั้นผมบอกพ่อกับแม่ว่าจะกลับบ้านช้าหน่อย บอกกับสายป่านตอนกินข้าวเช้าด้วยกันว่าจะพาไปดูหนังในวันหยุด ผมทำผิดกับตามและทะเลาะกัน วันสุดท้ายของชีวิตผมจบลงไปแบบนั้นและหลายสิ่งหลายอย่างยังคงค้างคา ผมเผลอคิดไปเองว่า อาจเพราะความค้างคาเหล่านั้น มันจึงเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมยังอยู่ตรงนี้ Please ไม่เป็นอะไรแล้วนะ ผมเหลือบตาขึ้นมองตามที่ถามขึ้นมาเบาๆพลันตั้งสติได้ก็เห็นว่าตัวเองกอดตามเอาไว้แน่น สองมือของตามโอบร่างของผมเอาไว้เช่นกัน ผมขยับตัวออกจากอ้อมกอดของตาม ยกมือเช็ดน้ำตาที่ไหลนองหน้า กระทั่งตามถามขึ้นมาอีกครั้ง โอเคปะ โอเคครับ โอเคแบบที่มือยังสั่นอยู่น่ะเหรอ ผมหลุดยิ้มออกมาตอนที่ตามเห็นความผิดปกติของมือทั้งสองข้างที่ยังคงสั่นด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่ความอบอุ่นของฝ่ามือตามจะยกขึ้นมาจับมือทั้งสองข้างของผมเอาไว้ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่เป็นอะไรแล้ว คำปลอบโยนของตามทำให้ใจผมสงบลงได้ จนกระทั่งรู้สึกโอเคแล้วจริงๆตามจึงพาผมกลับบ้าน ในขณะที่มือข้างหนึ่งยังจับมือของผมเอาไว้ไปตลอดทาง ความอุ่นใจทำให้ผมสบายใจขึ้น เมื่อนึกขึ้นมาได้ก็มีคำถามหนึ่งที่เกิดสงสัยขึ้นมา พี่ตามเลิกงานแล้วเหรอ มาได้ยังไง เลิกแล้ว พี่เห็นเรานั่งอยู่ที่หน้าร้านกะว่าเลิกงานจะชวนไปกินข้าวด้วยกัน แต่เดินออกมาเรียกไม่ทันก็เลยตามมานี่ละ ผมพยักหน้ารับ ก่อนที่เราจะเดินมาถึงที่บ้านพอดี ขอบคุณที่มาส่งนะครับ ไม่เป็นไร แล้ววันหลังก็อย่าออกไปไหนดึกๆคนเดียวมันอันตรายรู้เปล่า ครับ เข้าบ้านไปเถอะ ผมตอบกลับด้วยการพยักหน้าแต่ที่ยังไม่ยอมเดินเข้าบ้านก็เพราะว่า มือของตามยังจับมือของผมอยู่ ก่อนอีกฝ่ายรู้ตัวจึงพูดออกมาขำๆอ๋อ ต้องปล่อยแล้วสินะ ตามทำท่าจะปล่อยมือผมออกแต่กลับเป็นผมที่กระชับมือนั้นให้แน่นกว่าเดิมไม่ยอมปล่อย Please มีอะไรหรือเปล่า ผมเข้าใจว่าตามมีคนรักใหม่เข้ามาแทนที่ผมแล้ว ร่างกายผมสูญสลาย และความทรงจำของตามอาจกำลังค่อยๆเลือนหายไปอย่างช้าๆ ผมเข้าใจดีแต่สำหรับผมแล้วตามเป็นคนเดียวที่ผมรัก เป็นความทรงจำเดียวที่ผมมี ผมจึงไม่อาจเปลี่ยนใจ ผมใช้ร่างกายของพลีสกระทำความผิดด้วยการตรงเข้าไปกอดตามอย่างเห็นแก่ตัว อย่างที่เคยบอกไปว่าแม้ว่าสัมผัสผ่านร่างกายของพลีส แต่ความรู้สึกเป็นของผม ผมจึงละโมบเก็บเอาความรู้สึกนั้นให้อยู่กับตัวเองได้นานที่สุด มีคำบางคำอยากพูดกับตาม แม้รู้ดีว่าหากพูดเช่นนั้นออกไปตามคงสงสัยและไม่เข้าใจ แต่ความรู้สึกอัดอั้นเกินจะยับยั้ง ผมจึงกระซิบบอกตามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เราคิดถึงเธอนะ เย็นวันพุธที่ควรจะได้กลับบ้านเร็ว แต่วันนี้ผมมีนัดกับครูวิชาคณิตเพื่อมาเรียนเพิ่มเติมหลังจากที่สอบตกคราวก่อน ผมมากับเวลานัดประมาณ5 นาที แต่มีคนที่มาก่อนแล้วก็คือไอ้ปั้น มันหันมาเลิกคิ้วใส่ทำหน้าสงสัยก่อนเอ่ยปากถาม
มึงมาทำอะไรวะ
แล้วมึงมาทำอะไรล่ะ
เดี๋ยวนะ มึงสอบตกเหรอ
0 คะแนน ผมตอบส่งๆแล้วเลือกที่นั่งที่ห่างจากไอ้ปั้นไป2 โต๊ะ
ความรู้มึงไหลออกไปจากตัวตอนมึงตกตึกใช่ไหม
มึงเลิกพูดเรื่องตกตึกสักทีได้มะ กูรำคาญ
อ๋อไอ้นี่ มากันครบแล้วใช่ไหม
เสียงครูดังขึ้นก่อนที่ไอ้ปั้นจะออกปากด่าอะไรผม ผมหันไปสนใจครูเพราะประโยคที่เอ่ยมาก่อนหน้าคำว่ามากันครบแล้วเนี่ยที่นี้หมายถึงผมกับไอ้ปั้นแค่2 คนงั้นเหรอ
พัฒการมานั่งตรงนี้
ผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
กูไม่กัดมึงหรอกนะ
ไอ้ปั้นมันหันมาบอก ผมหมดทางเลือกจึงต้องหอบกระเป๋าขยับไปนั่งข้างๆไอ้ปั้น ก่อนที่ครูจะเริ่มสอน คิดว่าการสอบตกของผมคงจะสร้างความประหลาดใจให้ครูอยู่ไม่น้อย เพราะครูเอาแต่บ่นว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนตัวท็อปอย่างพันธการ ยิ่งตอนที่ครูสอนผมแบบตัวต่อตัวแล้ว ผมก็เอาแต่นิ่งเพราะตอบอะไรไม่ได้เลย ยิ่งทำให้ครูแปลกใจ หัวคิ้วชนกันยุ่งเพราะต้องเริ่มสอนผมใหม่ตั้งแต่ต้น นับถือความอดทนของครูที่ใจเย็นกับคนหัวช้าอย่างผมและค่อยๆสอนไปทีละขั้นทีละตอน แต่ก็อย่าลืมอย่างที่เขาว่ากัน ความอดทนของคนมันก็มีจำกัดนั่นแหละนะ
อันนี้เราเรียนกันไปแล้วตอนม.4 ไงครับ
โหครู เรียนตั้งแต่ม.4 ผมจำไม่ได้แล้วครับ
งั้นลองทำโจทย์พวกนี้ดู
ยากจังเลยครับครูไม่เข้าใจสักข้อ
แต่นี่มันข้อสอบของเทอมที่แล้วที่เธอทำได้คะแนนเต็มไง
เหรอครับ ไม่คุ้นเลย
พัฒการ มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย
ขอบเขตของความอดทนจบลงทันที ตอนที่ชื่อถูกเรียกด้วยเสียงดังที่ดูออกว่ามันเต็มไปด้วยความโมโห
พักสัก10 นาทีก็แล้วกัน เดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่
ครูถอนหายใจเฮือกหนึ่งก่อนจะเดินออกไปจากห้อง ไอ้ป้านหันมาหัวเราะเยาะผมและยกมือขึ้นตบท้ายทอยผมมาเบา
ไปกินหญ้าไปฝ่ายเอ้ย
ผมยกมือทำท่าจะทุบมัน แต่มันก็ดันลุกหนีได้ทันซ้ำยังใช้นิ้วจิ้มหน้าผากผมจนหน้าเกือบหงาย ก่อนจะเดินออกไปนอกห้อง ผมตั้งใจใช้10 นาทีที่ครูให้ พักหาวิธีออกจากร่างพลีสให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นชีวิตทางการศึกษาของพลีสคงได้พังพินาศแน่นอน ถ้าโดดตึกอีกรอบ วิญญาณจะออกจากร่างไหมนะ ผมหันขวับมองมือถือของไอ้ปั้นที่วางทิ้งเอาไว้บนโต๊ะ หน้าจอแสดงรายชื่อคนโทรเข้ามาว่าเป็นแม่ ผมชะโงกหน้ามองออกไปข้างนอก ไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นจึงไม่ได้เรียก ปล่อยให้มือถือสั่นอยู่อย่างนั้นก่อนวางสายไปเอง แต่ครู่นึงก็โทรเข้ามาอีก จึงเดาว่าน่าจะมีธุระสำคัญ ผมจึงถือวิสาสะกดรับแทน
เข้าบ้าน อยู่ไหน
ปั้นไปเข้าห้องน้ำครับแม่ ลืมโทรศัพท์ไว้ ผมตอบกลับแม่ของไอ้ปั้นตอนที่เกือบจะหลุดขำชื่อของมันที่แม่เรียก เข้าปั้น
อ้าวเหรอ ที่โรงเรียนมีงานอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมข้าวปั้นกลับบ้านช้าจัง
มีเรียนซ่อมนะครับ พอดีผมกับปั้นสอบตกวิชาคณิตครับ
ข้าวปั้นสอบตก
ครับ
ไม่คิดจะบอกแม่เลยนะ งั้นถ้าข้าวปั้นมาฝากบอกว่าเลิกเรียนแล้วรีบกลับบ้านเลยนะลูก
ครับได้บอกให้ครับ ผมกดวางสายในตอนที่ไอ้ปั้นเดินกลับมาพอดี มันเบิกตาขึ้นนิดนึงเมื่อเห็นว่าผมกำลังถือโทรศัพท์ของมันอยู่
มึงทำอะไรวะ
แม่มึงโทรมากูเลยรับแทนน่ะ
เสือก
เอ้า กูเห็นแม่มึงโทรหลายรอบคิดว่ามีเรื่องสำคัญ
แล้วแม่ว่าไงอ่ะ
บอกให้เข้าปั้นกลับบ้านเร็วๆนะลูก
ไอ้พลีส
เลิกเรียนแล้วกลับบ้านเลยนะครับเข้าปั้น ผมแกล้งกวนตีนด้วยการเรียกชื่อเต็มๆของมันที่ดูน่ารักเกินกว่าจะเป็นชื่อของไอ้ยักษ์นี่ อีกฝ่ายก็ดูโมโหจนหน้าบูด
แล้วมึงบอกแม่กูไปว่าทำอะไรอยู่
ก็บอกว่าเรียนซ่อมคณิตไง จะให้กูบอกว่ามึงไปสำรวจดาวอังคารกับองค์กรนาซาหรือไงอ่ะ
นี่มึงบอกแม่ว่ากูสอบตกเหรอ
Yes
ไอ้พลีส
เฮ้ย ผมลุกพรวดกระโดดหนีไอ้ปั้นที่ตรงเข้าใส่ด้วยความโมโห หลบกำปั้นของมันที่กำลังจะยกมือทุบผมได้อย่างหวุดหวิด ผมกระโดดข้ามโต๊ะไปอีกฝั่งตอนที่ไอ้ปั้นกำลังจะวิ่งตาม วิ่งไล่กันไปมาในห้องเรียนอย่างโกลาหล
มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่หยุดครับเข้าปั้น
เลิกล้อกูสักที
ไม่เลิกครับเข้าปั้น
ไอ้เชี่ยพลีส
ไอ้ปั้นคำรามลั่นก่อนกระโดดข้ามโต๊ะมาดึงคอเสื้อผมเอาไว้ได้พอดี ก่อนที่เราทั้งคู่จะพากันล้มคว่ำอย่างไม่ได้ตั้งใจ ผมหลับตาแน่นตอนที่ล้มลง คิดว่าหัวคงกระแทกพื้นแน่ๆจึงหลับตาแน่นรอคอยความเจ็บปวดแต่ว่า ไม่เจ็บสักนิด ผมลืมตาขึ้นกระพริบตาถี่งุนงงว่าทำไมถึงไม่เจ็บจนได้คำตอบว่า ฝ่ามือของไอ้ปั้นสอดเข้ามารองหัวผมเอาไว้ก่อนที่มันจะกระแทกกับพื้น ส่วนแขนอีกข้างของมันยันกับพื้นเอาไว้เพื่อไม่ให้ร่างกายของมันล้มลงมาทับร่างของผมที่ล้มลงไปกับพื้นก่อน เป็นการล้มที่ดูเหมือนฉากละครมากๆจะรู้สึกว่ามันพิลึกแปลกๆใบหน้าของผมกับไอ้ปั้นอยู่ในตำแหน่งที่เราจะมองหน้ากันได้พอดี ต่างฝ่ายต่างเงียบจนกระทั่งผมเอ่ยปากพูดประโยคแรก เข้าปั้น
อะไร
ถ้ามึงมองกูอีก1 วินาทีมึงจะตกหลุมรักกู
พ่อมึงดิ
มันตะโกนลั่นแล้วดีดตัวเองออกไปจากตัวผม ผมยกมือปัดเสื้อ 2-3 ทีแล้วเดินไปนั่งที่โต๊ะ ผมยันตัวเองขึ้นมาพร้อมเสียงหัวเราะและเดินไปนั่งข้างๆมัน ที่แกล้งกูทุกวันเนี่ย ชอบกูดิ
มึงพูดอะไรของมึงไอ้ห่ามึงมันบ้าไอ้โรคจิต
ขอบคุณนะ คำพูดของไอ้ปั้นหยุดชะงักตอนที่ผมพูดคำขอบคุณแทรกขึ้นมา
ขอบคุณอะไรอ่ะ
ที่มึงเอามือรองหัวกูไว้เมื่อกี้ ไม่อยากให้กูเจ็บใช่ไหมล่ะ
กูแค่ไม่อยากให้กระบาลมึงแตกอีกรอบไม่งั้นสมองมึงคงไหลจนความรู้หายหมด ต้องมานั่งเรียนใหม่กับกูอีกกูรำคาญไม่อยากเห็นหน้ามึงเข้าใจมั้ย
อ๋อเหรอ ผมเบ้ปากใส่ปั้นที่ร่ายยาวก่อนที่ครูจะเดินกลับเข้ามาพอดี วิชาเรียนเพิ่มเติมดำเนินต่อไปโดยที่ผมก็ไม่ได้เข้าใจอะไรเหมือนเดิม เราเรียนกันไปเรื่อยๆจนกระทั่ง6 โมงเย็นจึงเลิกแน่นอนว่าเวลาแค่2 ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่เพียงพอสำหรับบทเรียนที่ผมไม่เข้าใจเลย จึงมีนัดสำหรับวันต่อไปอีกครั้ง พอรู้ตัวว่าต้องมานั่งเรียนคู่กันอีกไอ้ปั้นก็แสดงอาการไม่พอใจด้วยการทำหน้ายุ่งๆใส่ผม ผมเดินออกจากห้องพร้อมมันในตอนที่มันก้าวเท้าออกจากประตู ผมก็ก้าวเท้าออกไปในจังหวะเดียวกันด้วยร่างกายใหญ่โตของมัน ชนเข้ากับความบอบบางของร่างกายพลีส ผมจึงเซไปอีกทางไอ้ปั้นดึงแขนเสื้อผมเอาไว้ไม่ให้ล้มลงแล้วหันมาบ่นโวยวาย
มึงไม่เห็นกูหรือไงวะ
กูตาเล็กเห็นไหมว่ากูตาเล็กอ่ะ ผมเถียงชี้ให้ดูตาติๆที่แทบจะเป็นขีดเดียวเพราะพลีสได้เชื้อจริงจากพ่อมาเยอะ ไอ้ปั้นส่ายหัวเบาๆแล้วเดินออกไปก่อน ผมเดินตามมาไปรอรถที่หน้าโรงเรียนไม่วายจะหายไปแซวเล่นเพราะเห็นหน้าตอนโดนแกล้งของมันแล้วตลกเป็นบ้า รีบกลับบ้านนะข้าวปั้นคุณแม่รออยู่
เลิกกวนตีนกูได้แล้ว
ได้ครับข้าวปั้น มันคงหมดคำจะด่าจึงได้แต่ยกมือผลักหัวผมเบาๆแล้วหันไปเห็นรถเมล์คันที่ต้องไปพอดีมันจึงรีบเดินไปขึ้นรถ รถเมล์คันที่ไอ้ปั้นขึ้น ขับออกไปก่อนถูกแทนที่ด้วยรถยนต์สีดำคันหนึ่ง กระจกถูกลดลงพร้อมเสียงเรียกจากเจ้าของรถ
น้อง
พี่ต่อ
ขึ้นมาสิ
ครับ
ขึ้นมาเร็ว
ผมพยักหน้างึกๆแล้วเดินไปเปิดประตูรถพี่ต่อขึ้นไปอย่างว่าง่าย ผมไม่รู้พีชสนิทกับพี่ต่อขนาดไหนแต่สำหรับผมแล้วก็รู้จักกันพอสมควร เพราะตอนที่มีชีวิตผมก็ไปบ้านตามอยู่บ่อยๆ
ทำไมกลับบ้านช้าจังครับ
ผมสอบตกก็เลยต้องไปเรียนซ่อมครับ
ตกวิชาอะไรครับ
คณิตครับ
คณิตเหรอ เอาไว้ว่างๆพี่มาสอนให้ไหม
ผมหันมองพี่ต่อที่กำลังยิ้ม ความใจดีมีมากพอสำหรับจะแจกให้ทุกคนบนโลกเลยเหรอครับ ผมกำลังจะปฏิเสธอยู่แล้วเชียวแต่คิดถึงข้อความในไดอารี่ของพลีสแล้วก็ชั่งใจพลีสจะหาว่าผมวุ่นวายไปไหมนะ ถ้าผมจะหาโอกาสให้เขาได้เจอกับพี่ต่อมากกว่าที่จะรอแค่เดือนละครั้ง เนี่ย ก็ชอบเอาตัวเองไปวุ่นวายเรื่องของคนอื่นถึงได้ถูกแทงตาย ทั้งๆที่ไม่รู้จักเด็กคนนั้นด้วยซ้ำ พูดแล้วมันก็เจ็บใจอยู่เหมือนกันนะถ้าไม่ขี้เสือกไม่ตายนะเนี่ย
ตกลงว่าไงครับ ให้พี่สอนไหม
ถ้าไม่รบกวนพี่ต่อก็ ตกลงครับ ครับ ผมทำหน้างงตอนที่พี่ต่องงก่อน เรางงใส่กันกระทั่งพี่ต่อพูดออกมาก่อน
เรียกพี่ว่าไงนะ
ก็ พี่ต่อไงครับ พี่ต่อหลุดยิ้มกว้างสว่างไสวอันตรายไปทุกที่ที่คล้ายกับมีแสงเรืองรองของความหล่อแผ่กระจายเป็นออร่า เพราะเป็นหมอฟ้าหรือเปล่านะถึงได้ยิ้มสวยเป็นบ้าเลย
เมื่อก่อนเรียกแต่คุณหมอคุณหมอ บอกให้เรียกพี่ต่อก็ไม่ยอม วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับน้องเนี่ย
จะได้ดูสนิทกันมากขึ้นไงครับ
โอเค ถือว่าตกลงกันแล้วนะว่าจะเรียกพี่แบบนี้ ไม่เรียกคุณหมอแล้วนะ
ครับ ไม่เรียกคุณหมอแล้วครับ พี่ต่อยังคงยิ้มพาให้ผมต้องยิ้มไปด้วยโดยไม่มีเหตุผล ผมเองไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านความรักสักเท่าไหร่เพราะตลอดชีวิตก็มีแค่ตามคนเดียว แม้ไม่แน่ใจนะแต่ก็คิดว่าเข้าใจไม่ผิด พี่ต่อเองก็น่าจะชอบพลีสเหมือนกันนะ ผมบอกทางให้พี่ต่อขับรถมาส่งที่หน้าบ้านพลีส ก่อนที่จะลงจากรถพี่ต่อก็เรียกผมเอาไว้ก่อน
น้อง
ครับ
เดือนหน้ามีนัดเปลี่ยนยางวันที่เท่าไหร่นะ
16ครับ
พี่ไม่แน่ใจว่าจะเข้าคลินิกวันไหน อาจจะต้องเลื่อนไปนะ
เลื่อนเหรอครับ ถ้างั้นให้พี่ที่คลินิกโทรบอกผมก็ได้ครับ
อยากบอกเอง
ครับ
ขอไลน์น้องได้ไหม ไว้พี่จะไลน์มาบอกเอง
ได้ครับ อย่าหาว่าพี่เสือกเลยนะพลีส แต่พี่ต่อเป็นหนึ่งในความสุขของพลีสผมมองเห็นชีวิตของพลีสที่เจ็บปวดมากพอแล้ว ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ทำให้พลีสได้มีความสุขบ้าง เราแลกไลน์กันเสร็จเรียบร้อยก่อนที่พี่ต่อจะส่งมือถือขึ้นมาให้แล้วพูดยิ้ม
เจอกันวันที่16นะครับ
ๆอ้าวก็ไหนว่าเลื่อน
ไม่เลื่อนครับ มันเป็นมุกขอไลน์น้อง
พี่ต่อ
พี่ร้ายนะ น้องไม่รู้เหรอ
อย่าร้ายกับน้องมากนะครับน้องไม่สู้คน
ครับผม
พี่ต่อยิ้มให้ผมอีกครั้งก่อนที่ผมจะบอกลาพี่ต่อและเดินเข้าบ้านพลางคิดไปว่าถ้าพลีสกลับมา คงมีอะไรในชีวิตเปลี่ยนแปลงจนน้องต้องตกใจแน่ๆแต่ว่าอีกใจมันก็อดคิดไม่ได้ว่าถ้าพลีสกลับมา ผมก็จะหายไป กลับกลายเป็นวิญญาณที่ไม่มีตัวตนเช่นเดิม วันนี้วันอาทิตย์เป็นเช้าที่ผมอารมณ์ดี ดีด้าอยากจะออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเพื่อไปโบสถ์ไม่สิ เรียกว่าไปเจอตามจะถูกกว่า
Please
ครับ ผมหันไปตอบรับแม่ที่นั่งอยู่ที่โซฟาพ่อก็เดินออกจากห้องมาพอดีเช่นกัน
จะออกไปไหน
ไปโบสถ์ครับ
ไม่กินข้าวก่อนเหรอ
ไม่กินครับ
แล้วจะไปยังไง ให้พ่อไปส่งไหม หรือว่าโทรตามหน่อย
ไม่เป็นไรครับผมไปคนเดียวได้
แต่ว่า
ไม่ต้องห่วงครับผมไปคนเดียวได้จริงๆ ไปนะครับ รักพ่อกับแม่นะ ผมตัดบท ก่อนตรงเข้าไปกอดพ่อกับแม่พลีสคนละทีการกระทำสร้างความแปลกใจจนทั้งคู่ทำหน้าสงสัยออกมาพร้อมกัน ผมยิ้มกว้างให้สองคนที่กำลังงงก่อนจะวิ่งฉิวออกจากบ้านด้วยความคาดหวังว่าจะได้เจอตามอย่างเร็วที่สุดแต่ฝันสลาย ใช้คำนั้นอธิบายความรู้สึกตอนนี้ก็น่าจะเหมาะสมที่สุด วันนี้ตามไม่มาโบสถ์และผมไม่มีช่องทางที่จะติดต่อเขาได้เลย อารมณ์ดีถูกตีกระเจิงกลายเป็นความผิดหวัง ทั้งๆที่อุตส่าห์รอคอยวันอาทิตย์อย่างใจจดใจจ่อแท้ๆ แต่ตามนั้นไม่มาซะอย่างนั้น ผมนั่งอยู่ในโบสถ์จนจบพิธีก่อนจะเดินออกมาข้างนอกและหย่อนตัวลงนั่งที่เก้าอี้ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าโบสถ์
น้องพลีส
หันขวับไปมองเสียงเรียกก่อนจะเห็นว่าเป็นพี่หน่อยที่ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง ขาก็ยังไม่หายดีหนีไม้ค้ำยันเดินกระเพลกเข้ามาหา ผมจึงรีบลุกไปประคองพี่หน่อยเข้ามานั่งที่เก้าอี้พลางเอ่ยปากถาม พี่หน่อยมาได้ยังไง
มาแท็กซี่ค่ะ
ขายังเจ็บอยู่เลยมาทำไมครับเนี่ย
ก็วันนี้
พี่หน่อยเว้นช่วงคำพูดก่อนมองหน้าผมอยู่ครู่นึงไม่ยอมพูดต่อ วันนี้ทำไมเหรอครับ
วันนี้หน่อยต้องไปหาคนคนหนึ่งเลยอยากมาชวนน้องพลีสไปด้วยกัน ถึงจะรู้ดีว่าน้องพลีสไม่อยากไปแต่หน่อยก็อยากจะมาชวนอีกสักครั้ง น้องพลีสไปกับหน่อยนะคะ ไปด้วยกันนะ
ไม่เข้าใจที่พี่หน่อยพูดเลยสักนิด ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาใคร ไม่รู้ว่าควรไปหรือไม่ควรไปและทำไมพี่หน่อยถึงได้คะยั้นคะยอให้ผมไปนักหนา ด้วยความสงสัยและไม่มีคำตอบ ผมจึงตกลงที่จะไปในที่ที่พี่หน่อยบอกทั้งๆที่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหน พี่หน่อยพาผมนั่งแท็กซี่มาที่วัดแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะเดินนำผมไปยังบริเวณหลังวัดซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของโกศบรรจุอัฐิ บรรยากาศคุ้นเคยราวกับเป็นบ้านของตัวเองเพราะเถ้ากระดูกของผมก็ถูกเก็บไว้ที่นี่เช่นกัน พอได้ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์อีกครั้งก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะจนเผลอลืมเรื่องบางอย่างไปชั่วขณะ คิดขึ้นมาได้ตอนที่เดินเข้ามาที่นี่ วันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของผม
น้องพลีส
พี่หน่อยหันมาเรียกในตอนที่ผมหยุดเดินตามเพราะกำลังคิดถึงเรื่องของตัวเองอยู่
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมส่ายหน้าหน่อยๆแล้วประคองพี่หน่อยที่พาเดินเข้าไปในนั้นอย่างช้าๆมาถึงตรงนี้ก็อดถามไม่ได้ เรามาหาใครเหรอครับ
คนที่น้องพลีสจะไม่มีวันลืมเขาค่ะ
ขยับหัวคิ้วชนกันนิดหน่อยยังไม่เข้าใจ จนกระทั่งพี่หน่อยพาผมมาถึงช่องบรรจุอัฐิหนึ่งที่อยู่เกือบสุดทาง ผมนิ่งไปชั่วครู่เมื่อมองเห็นรูปถ่ายที่หน้าช่องบรรจุอัฐินั้น หัวคิ้วที่ชนกันยังไม่ทันคลายก็ต้องผูกมันให้แน่นกว่าเดิมด้วยความสงสัยที่ไม่สิ้นสุด คนที่พี่หน่อยพาพลีสมาหา คนที่พลีสจะไม่มีวันลืม ทำไมมันถึงเป็นผมล่ะ เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 7 นะครับ โอเค พอมาถึงฉากจบนี้ได้รู้เลยนะ เพราะว่าตอนช่วงแรกของตอนนี้นะพีทบอกว่า ไม่ใช่พีทแสงในร่างพีทบอกว่า เพราะเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยทำให้ตัวเองต้องตุยนะ แต่ว่าได้ช่วยเด็กคนหนึ่งเอาไว้แสดงว่าเป็นพลีสใช่ไหม โอ้โห ทำไมมันปวดหัวอย่างนี้เนี่ย <laughs> แล้วทำไมถึงบอกว่าคุณหน้าพี่หน่อยเกี่ยวอะไรกันเนี่ย อันนี้งงกันอยู่นะ ยังงงตอนนี้อยู่นะ แล้วก็ยังมีคำถามหนึ่งที่ยังคาใจผมอยู่นะก็คือวิญญาณพลีสไปไหนนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะรับรู้ทุกอย่างเห็นทุกอย่างเหมือนที่แสงเคยเป็นปะแต่ว่าแสงกลับเข้าร่างแล้วก็เลยแบบสัมผัสนั้นก็เลยหายไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า พีซก็ไปเป็นอยู่ในจุดนั้นแทนอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นทุกอย่างหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ก็เป็นแค่การคาดเดา เอาเป็นว่า แสงตุยเพื่อช่วยพีทนะตามนั้น อันนี้ปมแรกคลายแล้วว่าแสงตุยได้ยังไง ส่วนแสงในร่างพีซนี่กับพี่ต่อเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ต้องรอติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจคุณนักเขียนเต้าหู้ไข่ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคุณนักเขียนด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง ไม่ต้องกด